วันจันทร์นี้จะเป็นการประดาบตอนเลือกตั้งเนี่ยยังไม่ถือประดาบแต่คราวนี้เนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยถ้าบอกเลยนะฮะนี่คือสงครามที่ปะทะกันครั้งแรก
และสงครามนี้จะยาวนานไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า เนชั่นสุดาวันนี้จะมาสำรวจเจาะลึกถึงศึกยกที่สองศึกยกแรกผ่านไปแล้วครับในตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลศึกยกแรกเนี่ย
ครับ
ยก
เลือกตั้งเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะ
ยกแรก ชนะมาตลอดเข้าวินมาตลอดมาตีนต้น
เออ
แต่พ่ายศึกครับก้าวไกลครับ
อืม
ก้าวไกลชนะศึก
ชนะศึก
แต่แพ้สงคราม
แพ้สงครามครับ แพ้ เพราะกลเกมไม่ทันเขา
จริงเหรอ
แพ้เพราะว่าแม้เสียงข้างมากแต่ไม่สามารถเดินเข้าไปสู่การจัดตั้งและเป็นผู้นำรัฐบาล
แพ้
แล้วไปก้าว
ได้
พี่
ไกลบอกอะไรนะ
ตอนนี้
พี่พี่โอ
เป็นนายกนะเป็นนายกในฝัน
นายกประชาชน
นายกในฝัน
พี่โอไม่ใช่แพ้เกมเขาคือ
อืม
แพ้ตั้งแต่สงครามเนี่ยเพราะเขาไม่ให้เป็นอยู่แล้ว
คือคิดว่าเขาคิดว่าเป็น
<laughs> ไม่ไม่ ไม่ใช่คุณมีสิทธิ์ที่จะทำคุณมีสิทธิ์ที่จะเดินแต่เมื่อแพ้ต้องมาอยู่ในเกม
ครับ
จริงๆเหมือนพี่ช้างว่าเนี่ยคือเขาไม่ให้เป็นอยู่แล้วแต่ระหว่างทางเนี่ยก้าวไกลจะพูดกับใครตลอดว่าโอ้เชื่อคนง่าย
อืม ครับ อ่า
นี่
แพ้เพราะเชื่อคนง่าย
พี่วี พี่วีผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเหรอ
ผมไม่เชื่อว่าเขาไม่ให้เป็น แต่คุณทำไม่เป็น
เอ้ยก็ไม่
ปัญหามันมีเรื่องเดียวคุณทำไม่เป็น
ไม่ พี่โอเขารวมหัวกันสิบเอ็ดพรรคและก็บวกวุฒิสภาเขาไม่ให้เป็น
ทำยากยาก มึงจะเป็นได้ไง
ก็ไม่รู้แหละแต่คุณมีสิทธิ์ที่จะทำให้เป็นแต่
ไม่ให้เป็น
อ่ะ
คุณทำเป็นไม่ได้คุณก็ต้องกลับมาถอยมา
ตอนนี้ ตอนนี้ถือว่า
ศึกยกสองเนี่ย สอบนโยบาย
ชนะศึกแรกแพ้สงครามแรก อ้าวยกสองเป็นไงพี่วี
ยกสองเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่จริงเริ่มหลายวันนี้แล้วแหละแล้วก็สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นเชิงกายภาพชัดเจน
ครับ ครับอืม
คือการแถลงนโยบาย
อ่า
ต้องบอกนะครับว่า
ครับ
วันจันทร์นี้จะเป็นการประดาบ
โอ้
ประดาบ
ให้เห็นชัดเลยนะระหว่างฝ่ายค้านรัฐบาลนะ
ประดาบ คือตอนเลือกตั้งเนี่ยยังไม่ถือประดาบแค่แบบว่า
ใช่ไหม
อ่า
voter แต่คราวนี้เนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยถ้าบอกเลยนะฮะนี่คือสงครามที่ปะทะกันครั้งแรกครับ
ตอนนี้บอกว่าศึกยกสองก้าวไกลกับเพื่อไทยก็เริ่มแล้วนะเริ่มตั้งแต่นี้แล้วไม่ต้องรอถึงขั้นแบบแถลงนโยบายตั้งแต่ศึกนี้แล้วฮะ
คือ
การมาธิการเนี่ย
พอชิงรัฐบาลไม่ได้ก็ต้องไปชิงงานในสภาในการควบคุม
ใช่ ซึ่งผลยังไม่ออกนะว่าสุดท้ายจะตกตอนนี้ยังไม่สรุปนะ
ตรวจสอบ เพราะ ที่ยังไม่ออกเนี่ยเพราะก้าวไกลยังไม่ยอม
อ่า
เนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยสิบเอ็ดพรรครวมหัวกัน บอกว่าเสียงมากกว่าฉันจะเอานี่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 
อ่า
ก้าวไกลไอ้กระทรวงไอ้กรรมาธิการสำคัญเนี่ยไม่ต้อง
อ่า
แปลว่ากรรมาธิการสตรีเด็กและเยาวชนป่ะ
ไม่ให้
คือคือฝั่งก้าวคือฝั่งก้าวไกลบอกว่า
เฮ้ยเสมอภาคเท่าเทียม
คือฝั่งก้าวไกลบอกว่าพรรคอื่นๆรวมหัวกัน
ครับ
ลุมกินโต๊ะก้าวไกล
อ่า
ขณะที่แบบไอ้ทางฝั่งนั้นบอกว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ยอมแล้วแต่อธิบายครับ
อ่า ครับ
ก้าวไกลมีตามโควต้าจำนวนสสแล้วเนี่ยสิบ ถึงสิบเอ็ดเก้าอี้ประธานกันมา
สิบเก้าอี้ครับ
ใครมาแฉนะประธานวิปฝ่ายของก้าวไกลนะคุณประกรณ์วุฒิ
ธิการ นี่
ประกอบวุฒิยังไง
ประกรณ์วุฒิ
ถ้าหากหากให้พรรคแกนนำรัฐบาลมานั่งกันมาธิการปปชคือปปชเนี่ยก้าวไกลอยากได้
ครับ
แต่พรรครัฐบาลอยากได้ประกันประธานกรรมการปปช
อ๋อ
หัวใจตรงนี้ภาพก็จะไม่สวยงามถ้าฝั่งรัฐบาลนั่งประธานปปชภาพไม่สวยงาม
เหตุผลเหตุผลประกรณ์วุฒินะ เหตุผลประกรณ์วุฒิแต่เหตุผลของรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลมีหน้าที่ปราบโกง
เอาละ
ที่ที่จริงโดยประเพณี
นี่
ดูแบบนี้ดูแบบนี้
โดยประเพณีปฏิบัติในสภาเนี่ย
อ่า
เขาจะเลือกโดยการหยิบ วน นะแปลว่าพรรคที่มีคะแนนเสียงสูงสุดหยิบก่อน
วน อ่า
แล้วพรรคระดับเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าไปไปนั่นเลยฮะตามสัดส่วนที่ได้และ
ตามตามสัดส่วน ปีหกสองทำแบบนี้พี่ช้าง
ทุกครั้งเลย
ทุก
เออ
ทำแบบนี้หยิบวนเสร็จแล้วพอครบก็มาวนใหม่
คราว
เออทำไมครั้งนี้ไม่ทำแบบนั้น
อ่า มันมันมีเป้าหมายเรื่องเดียว ป้องกันความขัดแย้งเพราะทุกคนอยากได้ประธานกรรมาธิการที่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
อืม
อะไรบ้างที่ใหญ่นอกจากปปชมีอะไรที่
ตำรวจ
ตำรวจ
ปกครอง
ตำรวจ
กรรมการปกครอง
ปกครอง
ตำรวจปกครองคมนาคม
อ่า
นี่ประธานกรรมาธิการเกษตร
สอบงบประมาณนะ
โอ้
ดูแล
โอ้ยตรวจสอบนั่นเขาเรียกจรี
โอ้ยดีนะเป็นเส้นเลือดนะ
เขาไว้เขาไว้ว่างี้
ที่จริงระหว่างตรวจสอบงบประมาณเนี่ยกรรมาธิการการคลังใหญ่กว่า
การคลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีหลาย
เออ การมาธิการการคลังการมาธิการงบประมาณไอ้พวกเนี้ยใหญ่แต่การมาธิการติดตามงบประมาณไม่ใช่เขาไว้อย่างนี้
พี่โอเดียดูดูดู
ภาพก็ไป
ศึกที่แย่งกันระหว่างก้าวไกลเพื่อไทย
โอ
และฝั่งรัฐบาลด้วยเนี่ย
้ ทุกตัวเลยนะเนี่ย
หลายๆตัวเนี่ย
มีกฎหมาย
กฎหมายคมนาคมเกษตรปปชที่ดินทรัพยากรและก็บริหารงบประมาณ
ปปช อืม
ก้าวไกลก็อยากได้เหมือนกันนะ
เออ
ครับ
บริหารงบประมาณนะ
เออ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 
เออ ลองดูที่ศึกยกนี้สุดท้ายบทจบยังไง
เนี่ยมันมีมันมีอีกตัวที่ใหญ่
ครับ
ทำไมเขาไม่ไปตบตีกันกันมาธิการว่าด้วยเรื่องของไอ้เทคโนโลยีอ่ะ
เหรอ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นก็ใหญ่
ครับ
สิทธิมนุษยชน ก็ใหญ่
เออ
เสรีภาพก็ใหญ่
ใช่ไหม
ทำไมไม่ไปตบตีกันตรงนั้น
เอาไปดูร่างคำแถลงหน่อย
เออ
ศึกยกที่สองที่จะเริ่มอย่างทางเป็นทางการในการแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม
ร่างนี้มาสี่สิบกว่าหน้านะ
คือ
ครับ
สี่สิบห้าสิบหน้านะแต่หลักๆแล้วอยู่ที่หกหน้าแรก
ครับ ครับ
โดยสรุป หัวข้อโดยสรุป
คือ นี่คือคำแถลงของนโยบายเศรษฐกิจต่อรัฐสภาของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง บอกว่า
อันแรกเลยบอกว่าไทยกำลังเผชิญความท้าทายทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในประเทศ
อ่าแน่นอน
อันนี้ได้นะ
ท่านนายกไม่ต้องบอกใครก็รู้ ต่อมา
<laughs> ความท้าทายเหล่านี้ทำให้เกิดอะไรฮะทำให้เกิดความยากจนเหลื่อมล้ำและวิกฤตศรัทธา
อ่า
อ่ะ
ที่ผ่านมา
อันนี้เป็นเหตุและผล
รัฐบาลจะสร้างความเข้าใจรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์นะ
อืม
อ่านี่คือปฏิญญา
กรอบบริหารระยะสั้นกระตุ้นการใช้จ่าย
อ่า
มี
อ๋ออันนี้
ที่จะทำดิจิตอลวอลเล็ต
นโยบาย
อันนี้
มีนโยบายชัดเจน
อันนี้คือสัญญาประชาคม
ครับ
กรอบระยะกลางยาว วันนี้สั้นกระตุ้นนะ
อ่า
กลางกับยาวเนี่ยเสริมขีดความสามารถในการแข่งขัน
รอดูอยู่ว่าทำได้ไม่ได้
ความสามารถประชาชน และการแข่งขันของประเทศ
อ่า
ลดรายจ่ายสร้างโอกาส
ลดรายจ่ายน่าจะเป็นระยะสั้นเลยเพราะจะทำทันที
อ่าโอเค
ลดมอตโต้ชัดเจนนะลดรายจ่ายสร้างโอกาส
อ่า
อ่า
ได้นะ ความสามารถประชาชนนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาทเป็นตัวจุดชนวน
อืม
ใน
เป็นตัวจุดแล้วก็กระจาย
จุดชนวน
เห็นบอกว่าไตรมาสแรกของปีหน้า
ต่อ กุมภาปีห้าหกเจ็ด
ครับไตรมาสแรก
กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากรัฐบาลจะได้เงินคืนจากภาษีก็คืออัดเข้าไปเนี่ยเป็นหัวเชื้อใช่ไหม
อืม
แล้วก็ได้คืนภาษีกลับมา
คือภาษีที่ได้คือภาษีจากการใช้จ่ายครับทุกทุกการใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาทได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
และ
อืม
นโยบายเร่งด่วนที่เขียนใน
เออ
ครับ
แถลงนโยบายที่จะเกิดขึ้นสิบเอ็ดเนี่ยอีก
อืม
หนึ่ง
แก้หนี้ภาคเกษตรธุรกิจและประชาชน
แกนี่พรรคเกษตรคือพรรคนี่
ภาคนี้คือแก้หนี้เลยหนี้ธุรกิจภาคประชาชนด้วยหนี้ครัวเรือน
อ่า
เก้าสิบ
อ่า
จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดีพี
ใช่ถ้าไม่ลดคนเหล่านั้นไม่มีกำลังซื้อไม่มีกำลังจ่าย
ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนี่พี่
นั่นนะชัดเจนก็คือน้ำมัน
เพียง
พี่ช้างบอก
กับไฟฟ้า
พี่ช้างบอกแล้วนะ
อ่า
ผลักดันการท่องเที่ยววีซ่าฟรีวีซ่าจีนอินเดีย
อ่าอันนี้ อันนี้ทำตั้งแต่ก่อน
จับตา
ทำตั้งแต่ก่อนถวายสัตว์เลย
อ่าที่
มีที่โปรดเกล้าไป
อ่า
ที่ไปอันดามันใช่ไหมพังงาภูเก็ตอ่า
ภูเก็ตกับพังงาเลย
และแนวทางก็คือแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อ่าอันนี้อันนี้บอกไว้ในนโยบาย
นี่ แต่ไม่แก้หมวด
หมวดหนึ่งหมวดสอง
หมวดหนึ่งหมวดสองนี่เพราะ
ครับ อันนี้ระบุไว้ชัด
รักษาสถาบันกษัตริย์ไว้
วางแนวทางการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
อืม
วางแนวทางนะ
ครับ
วางแนวทางนะ
เพราะว่า
วางแนวทางนะ
รัฐบาลจะต้องมันมีสองส่วนที่เสนอได้
ครับ
อืม
ในการทำประชามติคือมติสภากับมติครม
อืม อ่า
นั่นแหละนะไอ้นี่คือโดยสรุป
ผมดูแล้วนะคนคาดหวังจากนี้ได้คือแก้หนี้
ครับ
ลดภาระค่าครองชีพ
อืม
เห็นไหม
ครับ
สุดไอ้ข้อที่สามคืออะไรนะกระตุ้นท่องเที่ยว
ครับ
อันนี้จะเห็นเป็นรูปธรรมระยะสั้น
เออแต่ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณพิธานะในครบรอบวัน
ครับ
อ่า
เกิดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสี่สี่
อ่า
อ่า
จำเลยสี่
สี่สิบสาม
สี่สามเนี่ยถึงแนวนโยบายหรือว่าการทำหน้าที่ทำงานของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะฝากอะไรบ้าง
อืม
มีคำตอบจากคุณพิธาครับ
ปัญหา แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็ขอให้รักษาสัจจะตามที่เคยหาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้ เพราะว่าหลายนโยบายเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง ๆนะครับ ถ้าการแถลงนโยบายวันที่น่าจะวันที่ แปด วันที่ เก้า นี้นะครับก็คงจะเห็นว่าหลาย ๆ เรื่องที่เคยหาเสียงไว้และที่มี digital footprint อยู่ในเมืองไทยนิวส์ก็ดี digital footprint ที่อยู่กับ ไอ เอ็น เอ็น ก็ดีว่าตอนดีเบตก็ดีนะครับตอนที่หาเสียงไว้ได้นำเสนอนโยบายแบบยังไงบ้าง ขอให้ประชาชนเป็นที่ตั้ง แล้วก็ขอเอาสัจจะเป็นที่ตั้ง ถ้าสองอย่างนี้ผมก็คิดว่ารัฐบาลจะ สามารถทำงานได้อย่างดี ก็เป็นกำลังใจให้กับทางรัฐบาลให้รักษาสัจจะให้ได้ แล้วก็เอาประชาชนเป็นที่ตั้งในการทำงานคือ
และนโยบายที่คนพูดถึงกันเยอะนะ
ครับ
ทั้งมีเสียงต้านมีเสียงค้านเหมาะไม่เหมาะใช้เงินไปห้าแสน
อืม ครับ
หกหมื่นล้านเนี่ยเหมาะไม่เหมาะดิจิตอลวอลเล็ตครับพี่โอ
ก็
เอาทำไมใช้เงินอ่ะ
อ่า
เอา
ก็ต้องใช้เงินดิ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทต่อคนอายุสิบหกปีขึ้นไป
ก็ไหนบอกว่าเป็นเงินดิจิทัล
ลูกพี่โอก็ได้ลูกพี่โอก็ได้
ไม่ แต่ว่ามันต้องใช้งบประมาณไงเข้าไป
ลูกพี่ช้างก็ได้
เข้าไปแต่ว่า
อ๋อ
มันไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดแตะแตะแตะไป
เออเออ
อ่า
นะแต่สุดท้ายมันก็อยู่ในงบประมาณ
เออ
เป็นภาระงบประมาณอยู่ ห้าแสนหกหมื่น ล้านแต่
เออแต่ที่สำคัญคือใช้เงินดิจิตอลแบบนี้มันรู้รู้เลยนะพี่โอว่าพี่โอได้เงินไปเนี่ยไปทำอะไร
โอ้ อ่า
แต่ถ้าจ่ายเงินแบบเดิมเนี่ยไม่รู้นะ
ไม่รู้
ว่าไปซื้อของไปทำอะไร
อ่า
มี Data เลย
เออเงื่อนไขนี่เงื่อนไข
แจกคนละหมื่น
แต่คนละหมื่น
อ่ะ
สิบหกปีขึ้นไปได้ทุกคน
อายุสิบหก
รัศมี
สี่กิโล
ซึ่งอันนี้รัศมีเนี่ยมีการถกเถียงกันนะอาจจะแก้
อืม
แต่จะแก้นะ
อาจจะแก้
แลกคืนเป็นเงินสดได้แต่ แต่ต้องเป็นผู้ที่จดทะเบียนในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
เอา wallet ไปแลกเงินได้
เออ
อ๋อผมตั้งโต๊ะรับซื้อเงิน
โอ้ยต้อง
ดิจิตอล
<laughs> ไม่รู้
แต่ว่าหนึ่งร้อย
พี่โอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มป่ะ
เอ่อไม่ไม่ไม่ผมก็ตั้งบริษัทนี่ไงรับจดทะเบียนรับซื้อร้อยละเก้าสิบ
อ๋อ
เออ
เอาเงินสดไปเก้าสิบผมเคลมร้อยหนึ่ง
ใช้เงิน ใช้เงิน ห้าจุดหก แสนล้าน
จะหาเงินที่ไหนล่ะท่านนายก
ก็กู้
เขาคือ
กู้
ไหนบอกว่าดีแต่กู้
ก็เพิ่มเพดานกู้
ไม่ก็
นี่มันชนเพดานนะผมบอกให้ถ้าห้าแสนหกอ่ะ
ก็เพิ่มไง
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ตอนแถลงนโยบายตอนเลือกตั้งอ่ะ
อ่า
จำได้ว่าเกลี่ยบางกระทรวงที่เกินความจำเป็น
อ่า
มาก่อนระดับแรกขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
นี่พี่วี
แต่ได้มาสองแสนล้านนะเกลี่ยเกลี่ย
พี่วีเกลี่ยยังไงมันก็ชนเพดาน
อ่าไม่รู้ละ
มันไม่พอ
เพราะเพดานเงินกู้มันชนอยู่แค่นี้ครับ
คือยังไงก็ต้องกู้
อืมสมัย
ห้ามเอาไปใช้ชำระหนี้เอาไปซื้อของได้
ครับ
จ่ายให้หมดภายในหกเดือน
อืม
เขาบอกว่า
หวังว่ามันจะรอบมันหมุน
มี มีคนถามว่าแล้วเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ไหม
เออต้องได้สิ
อันนั้นเข้าไป ได้สิ
ต้องได้สิ
อ่าแล้วจ่ายเติมน้ำมันได้ไหม
ก็ไปจ่ายในไอ้รอบ
ไอเนี่ยอยู่ที่กติกาเขา
จ่ายเติมน้ำมันได้ไหม
จ่ายเติมน้ำมันเนี่ยหมดภายในไม่ถึงเดือน ถ้าจ่ายน้ำมันอะ
<laughs> เออ
แต่ถ้าค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเขาเป็นเดือน
อืม
ครับ
ชาวบ้านจะไม่มีค่าครองชีพ
แล้วล่าแล้วล่าสุดนักผู้สื่อข่าวก็ได้ถามท่านนายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนว่าจะมีการใช้เร็วที่สุดเนี่ยฮะ
เออ
ครับ
หนึ่งกุมภาพันธ์
อืม
ปีหน้า
เร็วสุดนะ
ครับ
จ่ายรอบเดียวไม่มีทยอยจ่ายเป็นงวดงวด
ทำไม ทำไมไม่ใช้ทันทีล่ะ
ฮะ
โอ้ต้องขั้นตอน
ทำไม่ทันระบบ
มันต้องมันต้องผ่านเรื่องของพรบงบประมาณก่อน
ระบบ
ถูกต้องถูกต้องพอบอกมาก่อนนะ
อืม อ่า
เพราะว่าสุดท้ายต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน
ต้องใช้งบประมาณ
ใช่ไหม
อ่าและงบประมาณรอบนี้จะเป็นงบประมาณที่ขาดดุลอีกเช่นเดียวกันครับไอ้พลางก่อนนะรอบนี้พอเจอห้าแสนหกไปต้องงบประมาณขาดดุล ยกแรกก้าวไกลพ่ายศึก ยกสองรอดูเพื่อไทยนายกนิดจะชนะศึกหรือไม่